คนหมายเลขสองฟังนะคะอ่ะพื้นดวงเลยเกิดมาปุ๊บตั้งแต่เกิดจนถึงวันนี้ค่ะให้ไปสังเกตนะคะคุณจะเป็นคนที่มีจินตนาการมีเสน่ห์มีจินตนาการคิดอืมฉันจะมีบ้านบ้านฉันจะสวยฉันจะซื้อบ้านสองชัน้นฉันจะต้องรวยฉันจะต้องถูกหวยฉันจะต้องมีจินตนาการที่ดีนะคะแล้วก็เป็นคนจิตใจดีเป็นผู้ที่กระทําความดีเป็นคนที่สําเร็จแบบ ง่ายๆอะคะ่ะจะแต่เป็นคนที่อ่ะไม่ได้ว่าชอบอะไรง่ายๆสบายๆายนะคะแต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะสําเร็จง่ายๆสบายๆทีจิตใจที่ดีเป็นคนมนุษย์สมคัญดีนะคะอารมณ์ดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่ส่วนใหญ่คนหมายเลขสองอะ,ะเหมือนจะดีๆๆดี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 นะคะด้วยความที่คุณนะคะเป็นคนมีจินตนาการคุณจะเป็นคนที่อารมณ์จริงๆอะคะ่ะบางครั้งจะอยู่เหนือเหตุผลค่อนข้างเยอะ แต่ไม่ได้เป็นคนเกลี้ยกล่อมเ้าร้าวแบบนี้ค่ะเข้าใจไหมไม่ดุดันไม่แบบกูจะเอาให้ได้อหรอกูจะเอาให้ได้อ่ะไม่ใช่ไมไ่เป็นคนแบบนั้นเลยนะคะแต่มีขี้น้อยใจบ้างมีเป็นคนที่แบบลักษณะนิสัยจะเป็นคนที่แบบเวลามีอารมณ์ค่ะอารมณ์จะอยู่เหนือเหตุผลนะคะคืออย่ามาพูดเรื่องเหตุผลกับฉันอ่ะในบางครั้งอ่ะฉันมีอารมณ์แบบนี้เหตุผลไม่ต้องมาพูดอะไรแบบนี้ค่ะแล้วพอไม่ได้อะไรดังใจไม่เป็นดังใจก็จะน้อยใจขี้น้อยใจขี้งอนอะไรแบบนี้แล้วเป็นคนที่นะคะฟังนะคะคนเลขสองถ้าหากว่าคุณเป็นคนเลขสอง ถ้าคุณทําอะไรกับพ่อกับแม่หรือทําอะไรกับคู่ครองหรือทําอะไรกับลูกหรือทําอะไรกับเพื่อนหรือทําอะไรกับคนรักอะค่ะคนที่มาเป็นคู่กับคุณะ่ะที่จะมาเป็นคู่คิดหรือจะมาเป็นพาร์ n e r อะค่ะ์ทเนอร์ความคิด์ดทเนอร์คนไหนเลขสองคะคนไหนเลขสองทำอะไรต้องมี์ทเนอร์นะคะเพราะด้วยความที่คุณจิตใจดีใช้อารมณ์ตัดสินอย่างเงี้ยค่ะคุณต้องมี์ทเนอร์มีคู่คิดต้องทาอะไรคือสองะคะ่ะแบบสะอาด คนที่ไม่มีสามีก็ต้องให้ใหพ่อหรือให้แม่เป็นพาร์ทเนอร์ ar, หรือให้เพื่อนเป็นพาร์ทเนอร์ ar, แต่ต้องหาต้องคบที่ดีนะคะเพราะคนหมายเลขสองนะคะคุณเป็นคนอ่อนไหวง่ายนะเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังนิดนึงนะคะทำอะไรคนเดียวจะไม่ค่อยสำเร็จเนาะให้สังเกตดูนะคะคนหมายเลขสองตั้งแต่่านมาในชีวิตะคะ่ะถ้าทำอะไรคนเดียวหรือคิดคนเดียวมันจะพลาดนะคะแต่ถ้ามีเพื่อนคู่คิดหรือมีพาร์ทเนอร์หรือมีพ่อแม่ดีมีแฟนดีมีอะไรที่ดีค่ะที่ที่เป็นคนที่สองที่ไม่ใช่เราอะค่ะจะดีจะเสริมจะเสริมเรานะคะอ่ะ